นี่เนาะ นี่ไปเบิ่งน้ำก่อนเด้อพี่น้อง อยู่ซื่อๆน้ำเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องขอกำลังใจไปต่อค่ะเก็บทรัพย์เก็บเหรียญนะคะ โอ้ยแผ่ออกมาเป็นตัว เก็บทรัพย์เก็บเหรียญค่ะ อ๋อ ขอบคุณหลายๆเด้อกดไลค์ให้แล้วขอบคุณหลายๆเด้อน้องโดม กดไลค์ให้แล้วขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ กดไลค์รัวๆนะ น้ำบ่อนอันไหล เสียงใดก็ดังอยู่เด้น้ำคือบ่ไหลบ่นี่ น้องว่าสิอาบน้ำมาบอกว่าน้ำบ่ไหลพะนะสิไปเบิ่งใหม่อยู่ว่าน้ำสิไหลบ่ บ่หั้นก็ไปเบิ่งปั๊มน้ำอยู่เด้อปั๊มน้ำคือทำงานอยู่น้ำคือบ่ไหลน้องคือบ่ได้อาบน้ำนี่ สิไปเบิ่งใหม่อยู่อีกจักหน่อยค่อยไปเบิ่ง สวัสดีค่ะพี่น้องขอกำลังใจไปต่อค่ะ เก็บทรัพย์เก็บเหรียญค่ะ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมาค่ะ ขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ Hello everyone for watching thank you so much. เป็นหวัด เป็นหวัดเป็นหวัดพี่น้อง ผมสิไปหนองบัวลำภู โอ้สิไปหนองบัวลำภูไปเฮ็ดอิหยังหนองบัวลำภูเนาะบัดนี้เนาะ อ่ะน้องโดมสิไปหยังไปหนองบัวลำภูเฮ็ดหยัง กดไลค์ให้แล้วครับ อืม ไปหนองบัวลำภูเฮ็ดอิหยังน้องโดมเอ้ย ไปทำไมหนองบัวลำภูน้องโดมไปเฮ็ดหยัง ไปเฮ็ดหยังหนองบัวลำภู โอ้ไปเที่ยวไปกับผู้ใดแหน่ล่ะ ไปเที่ยวกับไผ คือได้ไปเที่ยวทางเที่ย ไปเที่ยวหนองบัวลำภูอ๋อ บ้านพี่น้องป้าเดือนก็อยู่หนองบัวลำภูตั่ว เขาอยู่วัดถ้ำกองเพลน่ะ อยู่ทางเข้าวัดถ้ำกองเพลน่ะน้องเอ่อพี่น้องป้าเดือนอยู่ พรุ่งนี้ก็กลับโอ้พรุ่งนี้ก็กลับ เที่ยวให้สนุกเด้อน้องโดม ไปกับแม่นำโอ้ไปกับแม่นำเออเที่ยวให้สนุก อั่นไปเที่ยววัดถ้ำกองเพลบ่วัดถ้ำกองเพลอยู่แถวหนองบัวลำภูก็มีตั่ว พี่น้องป้าเดือนก็อยู่หนองบัวลำภู ทางเข้าไปวัดถ้ำกองเพลน่ะเรือนเขาเจ้า แต่ก่อนเขาเจ้าอยู่บ้านห้วยเดื่อ บัดนี้เขาเจ้าเลยย้ายมาทางอั่น ทางเข้าวัดอั่นถ้ำกองเพลน่ะ ป้าเดือนเคยไปอยู่ ป้าเดือนไปหลายปีแล้วล่ะไปยามเขาเจ้าไปตั้งแต่ก่อนพ่อลุงป้าเดือนบ่ทันตาย หว่างพ่ออั่นพ่อลุงตายก็บ่ได้ไปเผาตอนพ่อลุงป่วยได้ไปอยู่ ได้ไปเบิ่งอยู่ตอนเพิ่นเผาป้าเดือนบ่ได้ไป ตอนเผาพ่อลุงเลยบ่ได้ไปพี่ชายอั่นของแม่น่ะพี่ชายของแม่ป้าเดือน เลยบ่ทันไปอยู่ ว่าลงไปบ้านจั่งค่อยสิไปยามเพิ่นอีก ได้มีโอกาสไปยามพี่ยามน้อง ช่วง ช่วงพ่อลุงป่วยป้าเดือนไปยามพ่อลุงอยู่ พี่ชายพี่ชายอีแม่น่ะพี่ชายแม่ป้าเดือน อายุหลายแล้วเพิ่นเลยป่วยเพิ่นเลยตายแล้วล่ะ เพิ่นเฒ่าแล้ว เพิ่นอยู่ทางวัดถ้ำกองเพลเพิ่นวัด ทางวัดถ้ำกองเพล